สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาไปชมสวนนาอ้อนเนาะครับไปเบิ่งนำกันครับ ครับมื้อนี้มาสวนของ นาอ้อนนะครับ เป็น เอ่อ น้าผมนี่ล่ะทั้งเป็นยายพร้อม <laughs> เป็นน้าเป็นยายแล้วครับ นี่มาชมสวนเล่าครับอ่ะ
ใส่ถุง ขาย
อืมอืม
ขายดี
ผักกระถินก็มีอยู่อ่าคนก็มาซื้อซื้อไปใส่หยังติใส่ตำมักหุง
กรอบเอาในมันไป
เออ ครับพุ่นน่ะเราก็ฮู้จักเฮ็ดดิ <laughs> คนอื่นก็สิฮู้จักอยู่ดอกครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเออเพิ่นบ่อัน ขยันคือเรา
ไปไปทายตัวทายไปทายตัวนั้นก่อน
ไหน
บอกมีกำกำลังดก
เออ มักมี่ก็มีพุ่นน่ะ มักมี่พันธุ์อะไรนี่
พันหนังบุ
แต่ว่าอยู่เฮียนพันธุ์นั่น อันเอียงบุหอมหอมครับ อืม
อันนี้อันอันอัน มีปีนี้ล่ะดก
อืม
ปีกายนี่เป็นสองหน่วยน้อยๆ
อ๋อ
อันนี้เที่ยวมังกรได้ปลูกได้
นี่ที่ต้นต้นมันใหญ่แล้วนี่
ได้สามปี
แก้วมังกรสามปีแล้วเป็นหมากเก็บจักงวดแล้วครับเก็บจักเทื่อแล้ว
ปีว่างแล้วนี่ประมาณได้ สามสิบสี่สิบโลอยู่ดิ
โอ้นั่น
อันพันสีม่วง
อืม พันธุ์สีม่วง พันธุ์สีแดงแดงเนาะ
จ้า บ่แม่นสีแดงสีม่วง
สีม่วงอืม ขอบคุณครับที่รับชมครับ